รีวิวอนิเมะ dandadan คอนเซ็ปต์มันค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดอะที่แบบมันจะน่าดูจริงเหรอวะอะไรประมาณนี้เลยแบบเราถึงต้องตั้งคำถามขนาดนั้นเลย
อ่า
เราก็ไม่คิดว่ามันแบบจะทำให้เราแบบสนุกไปด้วยได้อะแต่ว่าด้วยความที่มันแปลกอะมันทำให้มันน่าสนใจมันน่าค้นหามากๆ ปกติอนิเมะเราอะถ้าแบบไปแนววิทยาศาสตร์ก็ไปวิทยาศาสตร์เลย คือจะไม่ยุ่งเรื่องเกี่ยวกับแบบจักระเรื่องผีเวทแบบเวทมนต์อะไรเงี้ยจะไม่ยุ่งไปทางไหนก็ทางนั้น
อ่า
พอไปด้านผีก็มีพลังจักระมีพลังวิญญาณอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยไม่มีทั้งสองอย่าง
อืม เออ
<laughs> แล้วมีทั้งสองอย่างมีทั้งพลังจักระมีพลังแล้วก็มีฝั่งวิทยาศาสตร์ก็มีเอเลี่ยนไปเลยและอีสองตัวเนี้ยดันแบบเป็นอะไรที่อยู่คนละฝั่งแล้วแบบ
มาเจอกันได้
มาเจอกันแล้วแบบเฮ้ยแม่งสู้กันได้จริงว่ะ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยพลังวิญญาณสู้กับ พลังแห่งวิทยาศาสตร์อ่ะ
อ่า
แม่งแบบเฮ้ยมันน่าดูอ่ะพอมันเป็นแบบเนี้ยเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยเว้ยที่แบบผีสู้กับเอเลี่ยนอ่ะ
เฮ้ย
คิดดูดิในตอนแรกอ่ะผีก็จะมีความโดดเด่นในแบบด้านพลังอะไรที่แบบเด่นๆของมันส่วนเอเลี่ยนก็จะมีแบบพลังด้านเทคโนโลยีนู่นนั่นนี่แล้วพอมาสู้กันโอ้โหผมบอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้สุดยอดมากแล้วฉากแอคชั่นก็คือเป็นอะไรที่ลื่นไหลมากผมว่าอนิเมะทำออกมาได้ดีมากด้วยความที่แบบมังงะมันทำฉากแอคชั่นได้ดีมากเป็นเรื่องนึงที่แบบว่ามีฉากแอคชั่นที่ตระการตาแล้วก็แบบมีฉากแอคชั่นมุมกล้องอะไรที่ทำออกมาได้ดีมากตั้งแต่มังงะแล้วพอมันเป็นอนิเมะผมบอกเลยว่าความคาดหวังเนี่ยสูงมากต้องทำให้เต็มที่อ่ะเพราะว่าไอตัวมังงะทำออก
อืม yeah อืม
อืม
มาได้ดีมากผมไม่รู้ว่าอาจารย์แกทุ่มเทขนาดไหนรายละเอียดในมังงะคือสุดยอดมากแล้วพอมาเป็นอนิเมะเราต้องคาดหวังแน่ๆและอีกอย่างหนึ่งที่แบบค่อนข้างประทับใจคือกล้าเล่นในที่นี้ของผมอ่ะก็คืออนิเมะมันก็คือเป็นแนวเด็กใช่ไหมล่ะแต่อันเนี้ยจะมีความแบบกล้าที่จะเล่นคอนเซปต์18บวก
โอ้
คือแบบกล้าเล่นมุกพอกล้าเล่นมุกแบบเนี้ยมันทำให้นึกถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่แบบพอเล่นมุกแล้วเล่นไปได้สุดจริงๆก็คือกินทามะ
ใช
เอ้
่
แบบไม่จำกัด
ย
limit ตัวเองว่าแบบเอ้ยต้องเล่นแบบเฮ้ยรักษาภาพลักษณ์18บวกห้ามเกินอะไรนะ
อ่าเหมือน
ไม่แคร์ครับกูเล่นเลย <laughs> มันทำให้แบบเอ้ยสนุกมากแบบสนุกแบบหลุดไปออกกรอบไปเลย
ในมุมมองของพี่นะเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้อ่านมังงะมาก่อนแล้วพอได้ไปดูเนี่ยมันก็ตระการตามากกว่าที่คิดด้วยความที่มันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆมากทำให้เรารู้สึกแบบความรู้สึกทึ่งเหมือนกับ Chainsaw Man ไหมไอ Chainsaw Man อ่ะมันก็ทึ่งในมุมของมันแล้วแต่ความโหดความอะไรเงี้ยอาจจะเป็น Chainsaw Man ที่ดูมีมากกว่าถ้าในตอนแรกๆในตอนนี้นะที่พี่ดูเรื่องนี้มันจะเป็น
หมอ
feel แบบว่าตอนแรกอ่ะรู้สึกว่าเหมือนมีความน่ากลัวเพราะเอ้ยมีการใส่เรื่องผีเรื่องอะไรมาด้วยมันต้องน่ากลัวแน่ๆเลยแต่พอเข้าไปดูจริงๆอ่ะเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันเป็น feel แบบว่า feel แบบเน้นสีสันที่ฉูดฉาดมีการต่อสู้สุดอลังการแล้วก็พอดูเข้าไปมันรู้สึกว่ามีรายละเอียดที่น่าทึ่งตัวละครเดาทางค่อนข้างยากนิดนึงอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าไปในทิศที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเดาง่ายเกินอะไรเงี้ยไม่อันนี้คือกูเกินการคาดหวังทุกๆอย่างคืออยู่ๆก็คือโดน ตัวของน้องโมโมะใช่ไหมโดนถูกเอเลี่ยนจับไปปึ้งตอนแรกเอ๊ะตอนแรกจับไปทดลองเฮ้ยมันไม่ใช่ทดลองธรรมดาแต่มันคือส่งกล้วยของเธอมาซะแล้วก็แบบพูดออกมาคือต้องการจะขยายพันธุ์แบบที่ไม่ได้เป็นการโคลนนิ่งก็เลยต้องจับผู้หญิงไปคือกูแบบเฮ้ตอนดูครั้งแรกแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะเฮ้ยมันออก way นี้จริงๆเหรอและแน่นอนว่ามันก็มีฉาก service ที่มีความแบบว่าวับวับแวมแวมพอได้แบบรื่นหูรื่นตาไม่ได้เยอะเกินไปแต่ใส่เข้ามาให้มันมีความแบบทั้งตลกทั้งแบบความแบบเซ็กซี่คำขยี้ใจ
อ่า
แต่ มันมีเด็ดกว่านั้นคือว่าโมโมะมันแจ่มแล้วคำเตือนมี spoil หลังจากนี้ก็จะพูดถึงตอน 2-3 แล้วคนที่จะปรากฏมาแล้วรู้สึกว่าทำให้เราแบบอึ้งทึ่งเสียวได้เลยอ่ะนั่นก็คือคุณยายของโมโมะเว้ยเป็นคุณยายที่แซ่บมากคือแบบดีอ่ะเอาจริงๆคือถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงป้าซึนาเดะ
What ยายเหรอ เฮ้ย
ให้นึกถึงเจมาซึโมโต้ทุกคนมันเบอร์นั้นเลยทุกคนแบบการเปิดตัวของคุณย่าที่นอนดูทีวีแบบแซ่บๆในชุดแบบสดเสวก็คือแบบโอ้
โอ้
my god ตะการตาตอนที่ไปดูคืออึ้งมากแล้วก็ชอบ concept การเล่าเรื่องมากๆก็คือมันจะมีเรื่องผีกับเอเลี่ยนแล้วก็ทั้งสองอันนะเหมือนมีจุดเชื่อมโยงอะไรกันบางอย่างทำให้ตัวของโมโมที่มีพลังจิตพลังนี้ก็สามารถต่อสู้ไว้ต่อกรกับเอเลี่ยนได้ก็คือใช้ได้ทั้งกับผีใช้ได้ทั้งกับเอเลี่ยนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาสร้างกิมมิคสองเรื่องเรื่องความเชื่อที่มีความแตกต่างกันมากๆให้มาอยู่ด้วยกันมันเลยเป็นอะไรที่เอ้ยน่าตื่นเต้นและแน่นอนว่า character ของผีหรือว่าตัวละครเอเลี่ยนที่ปรากฏมามันมีการสอดแทรกวัฒนธรรมสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ Japanese รวมถึงเอาผีเกี่ยวกับผีสากลที่ทุกคนรู้จักกันดีไม่ว่าเป็นคุณยายเทอร์โบใครๆก็รู้จักที่ประเทศไทยแล้วก็มีต่างประเทศก็มีก็คือแบบ <laughs> ใครไม่รู้จักบ้างอะไรเงี้ยหรือ
อ่า
UFO ที่แบบเป็นเอเลี่ยนหน้าตาแปลกๆก็คือตีความออกมาได้ดีมากมียานอวกาศลำใหญ่มีเอเลี่ยนที่หน้าตาเหมือนกับทุกเว็บไม่
ทุกเว็บเลย
ทุกเว็บเลยไม่ใช่เว็บแรกทุกเว็บไม่พูดดีกว่า
ทุกเว็บเลย ไม่พูดดีกว่า
<laughs> ทุกเว็บ <laughs> มันคือทุกเว็บจริงๆทุกคนแต่ว่าก็รู้สึกว่าทำให้แบบเราประทับใจมากๆจริงๆเนี่ยถ้าเราดูในเพลงเปิดที่มันแสนติดหูของ
อ่า
dandadan เนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีตัวละครอื่นๆอีกแต่ตอนที่เราดูในรอบ premiere เนี่ยไอตัวละครอื่นเนี่ยก็ยังไม่ปรากฏมานะอาจจะต้องรอไปให้มันหลังกว่านี้อีกและอีกอันนึงที่อาจจะพูดถึงเลยก็คือเขาสามารถวาดสาวแกวให้รู้สึกมีความแตกต่างจากจุดอื่นๆใน EP 1จะเห็นเพื่อนโมโมะ2คนใช่ไหมที่นั่งด้วยกัน
อ่าฮะ ใช่ใช่
รู้สึกแปลกไหมกับการแต่งหน้าของคนนึง
ใช่เออ
อันนี้ก็คิดเหมือนกันว่ามันแปลกคือจะมีน้องคนนึงนะที่แบบว่าแต่งหน้าสไตล์แปลกๆคือน้องไม่ใช่คนผิวขาวแหละแต่น้องอะแต่งโดยการที่แบบวาดตาเป็นเหมือนเป็นสีขาวสองข้างแล้วก็มีปาดตรงจมูกลงมาอีกกูก็แบบเอ๊ะนี่มันอะไรวะเขาจงใจวาดผิดหรือมันเป็นเงาอะไรเงี้ยแต่เท่าที่ไปสืบหาข้อมูลมาจะมันคือสไตล์การแต่งหน้ามันทำให้รู้ว่าอนิเมะเรื่องนี้สนใจด้านแฟชั่นมากๆตั้งแต่ทรงผมน้องกับต่างหูที่มันแบบจัดเต็มอะไรขนาดนั้นมันมีอยู่จริงๆเว้ยมันไม่ได้ถูกแบบเติมออกมาในอนิเมะคือในมังงะมันก็เป็นแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจว่ะเฮ้ยมันเท่ดีนะก็เลยคิดว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นแบบ
<laughs> อ่า อ่า
character ที่แต่งตัวแบบแฟชั่นเท่ๆแปลกๆอะไรเงี้ยออกมาให้เห็นใน dandadan ซึ่งมันก็เข้ากับเรื่องนี้มากๆเลยอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวในมุมพี่นั่นเอง
อ่ะพี่โอ๊ตว่าไงฮะ
ครับผมโอเคครับผมก็สำหรับเรื่องราวของ
<laughs>
dandadan นะครับต้องบอกว่ายังไม่ได้ดูครับผม <laughs> เฮ้ย
โอเค จบ